ได้สี่ร้อยซื้อยาฆ่าตัวตุยก็ไม่ได้
อืม เราก็เห็นไปซั้นแหละ
มันดู เฮ้ยมันมันดูแบบ
สวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ยพล Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อแรงงานลาวคือกันเนาะอ้ายแจ๊บเนาะพี่น้องสบายดีอ้าย
สวัสดีน้อง สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเต้ยพลทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีครับ
มื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีและมื้อหนึ่งที่คนลาวเรามาพบมาพ้อกันสร้างความรักความแพงกันแล้วก็
เนี่ยแหละ
มาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบแสนร่มรื่นแสนสวยงามความเจริญรุ่งเรืองของเมืองไทยนะ
แม่นแหละคือ background ที่แบบว่า
ยิ่งใหญ่
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเนาะ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเราที่ได้มาเห็นความเจริญแบบนี้เนาะจากจุดที่เราผ่านมา
แม่นแม่น แม่น
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นน้ำพุเนาะพี่น้องฟรีบ่ได้เสียเงินเด้สร้างนี่
นี่บ่ได้เสียเงินโอ้สุดยอดขนาด เป็น
มื้อนี้
เป็นฉากที่สร้างมาให้ทุกคนนะแต่เฮาก็มาใช้โอกาสเนาะ
อืม อืมข้างหลังนี่ก็ เอ็มโพเทีย เอ็มสเฟียร์คือว่าห้างระดับโลกเด้นี่
โอ้แน่นอนแหละ
โชคดีโชคดีมื้อนี้แต่ว่าเรื่องราวมื้อนี้อะน้องมีข้องใจอยู่เรื่องหนึ่งได้สิถามอ้ายอ้ายสิตอบได้บ่หรือบ่ได้ก็
อ๋อ
เดี๋ยว
อะไรที่ตอบได้ก็ตอบ
เรื่องราวมื้อนี้เราน่ะเราเห็นสาวลาวคนหนึ่งมาออกอ่าในช่องสื่อโซเชียลนี่แหละว่าค่าแรงวันละสี่ร้อยนี่บ่พอกินบ่พอใช้ได้แต่ค่าห้องซื้อยาสิมาอั่นทำร้ายเจ้าของก็บ่ได้เพิ่นว่า
อ๋อ
คือว่ามันได้น้อยหั้นน่ะเพิ่นเว้าจั่งซี้น่ะแบบเราอยากถามความรู้สึกของอ้ายนะอ้ายอยู่เมืองไทยจักปีแล้วเกาะ
ว่าก็เกือบถ้ารวมๆทั้งไปทั้งกลับก็ยี่สิบกว่าปีแหละ
โอ้ยี่สิบปีคือว่าประสบการณ์นี่แบบโชกโชนเนาะ นี่แหละเราอยากถามเจ้าคือเป็นผู้อาวุโสแม่นบ่ที่ว่ามาใช้แรงงานในเมืองไทย ค่าแรงวันละสี่ร้อยหลายหรือน้อยตอบได้บ่สำหรับเจ้า
สำหรับอ้ายคือหลายโลดเอาจริงนะคือของอ้ายอ้ายอ้ายเว้าของอ้ายก่อนนะตอนนั้นอ้ายเคยบอกเนาะได้ได้ได้ประมาณหกร้อย หกร้อยนี่คือ ถ้าเฮาบ่หักค่าห้องค่าห้องนะคือหมายถึงว่า ห้องเฮาเฮาเฮาเฉลี่ยรวมจริงๆเนาะว่า ตีประมาณหกร้อยเฮาเฮารวมสมมุติว่าเฮาออกไปอยู่ห้องเนาะเฮาคำนวณแบบนั้นนะแต่ในความเป็นจริงอ้ายสี่ร้อยห้าสิบเนาะแต่อย่าลืมว่าเจ็ดปีที่อ้ายอยู่เนาะเจ็ดปีณตอนนี้อ้ายได้สี่ร้อยห้าสิบแต่เจ็ดปีเนาะบ่แม่นว่าได้ตอนนั้นเลยนะมาได้เมื่อสองปีหลังนี่นะ
ก็คือว่าเราสร้างคุณงามความดีสร้างความรักความแพงเจ้านายเมตตา
เออ แม่น
ฮักห่อเราแล้วก็เพิ่มค่าแรงให้เรามันก็ต้องหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องเหือแรงเราก็ต้องทุ่มเทกับงาน
แม่น
บ่แม่นว่าอยากได้แต่เงินความสามารถเราก็ต้องเพิ่มขึ้นในมุมมองของน้องเนาะว่าจั่งซั้นเดะ
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าที่เขาบอกว่า ได้สี่ร้อยซื้อยาฆ่าตัวตุยก็ไม่ได้
อืมเราก็เห็นไปซั้นแหละ
มันดู เฮ้ยมันมันดูแบบ บ่เหมาะสมเลยการแสดงออกแบบนี้มันบ่เหมาะสมเลยเนาะ
แล้วเราก็แบบ โอ้สิไปถามไผเดะเรื่องนี้เว้าเรื่องราวนี้เราคิดผู้เดียวว่ามันผิดหรือถูกโอ้อยากรู้จากปากหลายๆคนในมุมมองแรงงานลาวนะว่าอ่าเขาเว้าแบบซี้น่ะมันมันมันผิดหรือถูกอะน่ะ
คือมันบ่เหมาะสมเนาะมันบ่เหมาะสมอ้ายบ่อยากการันตีว่าผิดหรือถูกเพียงแต่ว่าอย่าลืมให้ย้อนกลับไปว่าอ่าค่าแรงรัฐบาลไทยตอนนี้มีเท่าใดขั้นต่ำสามร้อยห้าสิบแม่นบ่
อืม
สามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยเจ็ดสิบนี่ประมาณนี้แหละบ่เกินแต่เจ้าได้สี่ร้อยมันเกินค่าแรงขั้นต่ำเลยนะและอีกอย่างจุดที่เฮามานี่เฮาเคยได้บ่ล่ะสี่ร้อยเอาจริง เต็มที่เฮาได้ฮอดบ่สองร้อย
ก็ โอ้น้องเฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาวนี่ได้เงินเดือนล้านห้าแสนกีบเด้อ้ายแจ๊บ
ล้านห้าแสนกีบเฉลี่ยต่อวันเฮ้ยลงล้านห้าแสนกีบนี่
บ่ฮอดร้อย
สองพันกว่าบาท
ฮอดบ่บ่ฮอดร้อย
สองพันกว่าบาทต่อเดือนและ
บ่ฮอดร้อย
เฉลี่ยต่อวันบ่ฮอดร้อยอ่ะ
<laughs>
นั่นคือจุดที่เฮามาแล้ววันนี้เจ้าได้สี่ร้อยเจ้ามาบอกว่า
แม่นๆ
อ่าซื้อยาฆ่าตัวตุยก็ไม่พอเฮ้ยมันเป็นการบูลลี่ชัดเจนอันนี้ทุกคนอาจจะมองว่าบูลลี่ได้เลยนะเพราะว่าการเว้าแบบนี้เนาะ
แม่นได้เพราะว่า เห็นหลายๆคลิปนี่ออกมาเว้านี่ เขาบอกว่าอิหยังก็อ่าเครื่องดื่มนะที่ว่าชงขายนะเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่อร่อยเลยไอ้นี่ยังอร่อยกว่าเขาบอก
อุ้ย
แต่เขาว่าเขาบ่ได้บุลลีแต่ในมุมมองของเราเบิ่งนะว่าโอ้คุณบุลลีชัดเจนแหละแต่ว่าคุณบ่ยอมรับความผิดหั้นนะ
คือ
คุณยังแถหั้นน่ะ
มันมันมันเป็นการแบบว่า เกินคำว่าบูลลี่มันเป็นการดูถูกไปแล้วล่ะเนาะ
แม่นแต่เขาเอาผิดเอาผิดได้เดะข้อยว่า
ได้หั่นแหละเพียงแต่อีกอย่างนะถามว่าแบบนั้นเนาะไอ้ไอ้อยากบอกนี่ถามว่าแบบนั้นคือ เฮาหยิบหยังมาก็ได้เฮาเฮาบ่ฮู้เลยรสชาติอันดีบ่ดีคนอื่นนะแต่เฮาหยิบมาบอกว่าอันนี้บ่ดีอันนี้บ่แซ่บ
อืม
อันนี้แบบว่ารสชาติแบบว่าแย่ขนาดจังซั่นจังซี่โดยที่ว่าคนบ่มีโอกาสอธิบายเลย
ถ้า ถ้าเจ้าของบริษัทมาเห็นหรือเจ้าของห้างมาเห็นเขาฟ้องกลับได้เดะข้อยว่าเป็นจั่งซี้ถ้าปากไว้
มันก็เป็นไปได้แต่เพียงแต่เอาเขาเอาอาจจะไม่ได้ว่าสื่อของร้านของอันนั้นเนาะแต่ก็มันก็กระทบจิตใจของพี่น้องคนไทยบ่เพราะเฮาอย่าลืมว่าสินค้าทุกชิ้นที่เฮามาอยู่ประเทศไทยเฮาก็ซื้อนำคนไทยอยู่แล้วเนาะ
อืม แม่นแต่ว่าโอ้เห็นแล้วก็เรื่องราวนี่แบบโอ้คือมาเว้าจั่งซี้แรงงานลาวเรานี่แบบ เราก็เลยอยากมาถามแบบคืออ้ายอยู่มาสิบซาวปีนี่อยากสิเตือนสิกล่าวกันแบบแรงงานลาวเราบ่เผื่อไผมาเห็นคลิปนี้ว่าเอออิหยังมันควรหรือบ่เหมาะบ่ควรน่ะเว้าอิหยังก็อยาก ให้อ้ายเว้าเบิ่งดูหั้นนะ
ก็เป็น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 แนวทางที่ดีเนาะทุกคนทุกคนบอกถึงแน่นอนอ้ายอยากเว้าแบบนี้เนาะแรงงานลาวทุกคนเนาะทุกคนเนาะที่เฮามาในประเทศไทยนี่ต้องรู้ก่อนว่าเฮาเฮามาในฐานะหยังเนาะเฮาบ่ได้มาในฐานะนักธุรกิจหรือนักลงทุนนะเฮามาในฐานะแรงงานเนาะทุกคนเนาะมาขออาศัยเพิ่นมาขอพื้นที่ในการทำมาหากินเนาะบัดนี้เพิ่นให้โอกาสเฮาปึ๊บแล้วเฮาอย่าอวดเก่งอย่าเบ่งอย่ากลางเนาะ
เออ
อย่าอวดดีอย่าปากดีเนาะทุกคนเนาะเฮาต้องสงบเสงี่ยมอันดับแรกนะความสงบเสงี่ยมนี่บ่ได้หมายความว่าเจ้าต่ำต้อยให้ฮู้ไว้ก่อน
อืม
บ่ได้หมายความว่าเจ้าต่ำต้อยแต่เป็นความเจียมตัวนี่เฮ็ดให้คนฮักคนมีเมตตาเนาะเฮ็ดให้เจ้านายฮักเจ้านายเมตตาเฮาหั้นนะพอเฮาเป็นแบบนี้คนแบบนี้คนอ่าเจ้าบ้านเพิ่นก็สิฮักสิเมตตาเฮาพอเพิ่นฮักเพิ่นเมตตาเฮาปึ๊บ
มีความเอ็นดูเนาะ
มีความเอ็นดูเฮาปึ๊บนั่นแหละสิ่งที่ตามมาคือหยังเพิ่นต้อนรับเฮานะคนคนลาวมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอ้คนลาวบ่เออคนลาวนี่น่ะสนใจอยู่ดุขยันหมั่นเพียร
เหมือนเหมือนอ้ายบอกว่าอ้ายก็ได้ค่าแรงเท่าใดก็หกร้อย
คือของอ้ายหั่นถ้าได้จริงๆเป็นเป็นเงินมาสี่ร้อยห้าสิบเนาะ
เออ
ถ้าเฮาบ่หักลบในสิ่งที่เฮาได้ห้องฟรีจังซี่นะห้องฟรีน้ำไฟฟรีเนาะและได้ใช้ในในรถมอไซค์และเพิ่นก็ให้ใช้ใช้ฟรีแม้กระทั่งรถยนต์บางเทื่อก็ได้ใช้ฟรีในวันหยุดหั้นนะ
โอ้ อืม คือแบบนี่แหละคือความมีน้ำใจแม่นบ่
แม่นเฮามาฮักกันตรงนั้น
อีกอย่างอีกอย่างก็คือเราเอาใจนี่สู้เวียกสู้งานซื่อสัตย์ต่อเจ้านายสิ่งดีๆมันก็สิกลับมาหาเราเดะ
แน่นอนแน่นอน
บ่แม่นว่าสิอยากได้แต่ค่าแรงสูงๆแพงๆบัดนี้น้องมาคิดในมุมมองของน้องว่าเรียนจบอิหยังมาเจ้าใช้อิหยังมาหาเงินเจ้าใช้เหือใช้แรงแบบ
ว่า แม่นแม่น
เจ้าก็ต้องคิดว่าเออเหือแรงเรามัน หามาแลกเงินนี่มันแบบว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดเจ้าบ่มีความรู้หั้นนะ
บ่มีความรู้
แล้วเจ้าอยากได้ค่าแรงสูงๆมันมัน จักจั่งใดนะน้อง
ก็ก็ก็พวกเฮานี่มันเขาเอิ้นหยัง แรงงานไร้ฝีมือเข้าใจบ่แรงงานไร้ฝีมือ
เออนี่แหละนี่แหละแม่น
ไม่ใช่แรงงานที่ว่าเรียนจบมาจบจากสาขาไหนมาแล้วก็มาทำงานไม่ใช่
แม่นแม่น คือพวกที่เรียนมาเขาก็ลงทุนในการร่ำการเรียนแล้วเขาสิเข้าบริษัทเขาก็มีสิทธิ์เรียกร้องเงินเดือนแม่นบ่เขามีความรู้เดะซั้นน่ะ
แม่น แม่น เต้ยพลลงคำนวณนะถ้าวันละสี่ร้อยเนี่ยถ้าเราทำงานสามสิบวันสี่สามสี่สองหมื่นสองเต้ยพล
นั่นแหละน้องภูมิใจน้องมาคิดได้ว่า เฮ้ยเจ้าว่าบ่พอกินวันละสี่ร้อยเต้ยพลก็ได้วันละสี่ร้อยแต่เต้ยพลนี่เช่าห้องแอร์นอนเด้
นั่น อ่า
เออคือได้อยู่ดีกินดีซั่นน่ะ
ก็เดือนละหมื่นสองมันบ่น้อยนะ
เหมือนกันแต่ว่ามีกินมีเก็บไหมมีแต่ว่า
อ่า นี่ น้อยมากก็แล้วแต่ไผใช้แม่นบ่ล่ะ
บ่แม่น เออเราต้องประมาณตัวเราว่าเรา กินเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่แล้ววางแผนว่าจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้คือเฮามาหาเงินเนาะอ้ายเนาะ บ่แม่นว่า
แม่นแม่น
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างสุภาษิตเพิ่นว่าหั้นนะ
แม่น
น้องบ่คิดจั่งซั้นนะน้องสิแบบว่าเออประมาณตัวเราว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนในการใช้จ่ายหั้นนะ
แม่น
ประมาณนี้นะสำหรับตัวน้อง
แล้วก็สำหรับอ้ายเนาะอ้ายจะเพิ่มเติมคือว่าถ้าสมมุตินะเจ้ารู้สึกว่าบ่พอแล้ว
อืม
บ่โอเคเนาะนะบ่ควรที่จะเอาขึ้นมาเว้าให้คนอื่นเดือดร้อนนำเนาะแรงงานหลายคนเป็นแรงงานลาวเขาเดือดร้อนนำเขาอาจจะถูกผลกระทบนำหั้นนะ
แม่นเดะ น้องก็คิดเรื่องนี้แหละนะน้องจะมาถามอ้ายเพราะว่าเห็นเพื่อนบ้านที่ออกมาขอนู่นขอนี่ตอนนี้เขาขับไล่เห็นบ่
แม่นบ่ล่ะนั่นแหละ
เป็นไดเห็นบ่เดือดร้อนบ่
นั่นแหละอ้ายบ่อยากยืนไปอ้ายบ่อยากเดินไปอยู่จุดนั้นอ้ายบอกเลย
หั้นน่ะ เฮา เออเฮาก็คือกันเฮาก็แบบว่าถ้าเขาขับไล่มาเดะมันสิเดือดร้อนไปเบิดเดะบ่แม่นแต่เจ้าผู้เดียว
อ้าวแน่นอนแหละทุกคนนั่นแหละ
นั่นแหละน้องก็คิดบัดนี้น้องมาคิดอีกอย่างหนึ่ง ขนาดว่าบ้านเฮานี่เรียนจบปริญญาตรีนี่สู้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประเทศไทยได้บ่เรา
ไอ้อันนี้บ่ได้บ่ได้ว่าบุลลีกันเนาะคือ
บ่ได้บุลลีอันนี้เว้าความเป็นจริง
มีคนเรียนจบปริญญาตรีแล้วเข้ามาขายแรงงานแบบบ่แจ๊บมีที่ประเทศลาว
เอื้อยน้องเราก็มีขายนาเบิดเท่าใดทุ่งนี่คือความเป็นจริงเลย
อ่า จริงๆ คือความเป็นจริงเพราะฉะนั้น เฮาได้ศัพท์นี้แล้วถือว่า บุญหนักหนาเนาะ
แม่นแม่นได้อ้ายแม่น
บุญหนักหนาเพราะฉะนั้น อย่า เฮ็ดอย่าอยากดังในสิ่งที่ผิดเลยเนาะอย่าอยากมีแสงร้อนเลยแสงร้อนที่ไม่ใช่แสงสว่างนำทางคุณไม่ได้เนาะ
แม่น
คุณต้องหาแสงที่เป็นแสงสว่างเนาะคุณต้องเว้าในสิ่งที่ดีเนาะอย่างเช่นว่า ถ้ามาทำงานที่ประเทศไทยแล้วเจ้านายดีแล้วเราจะปฏิบัติต่อเจ้านายยังไงเราจะรักและซื่อสัตย์กับเจ้านายยังไง
เราควรรักษาไว้เดะ
เนาะ แน่นอน
หนึ่งคือคือต้องเกรงใจเขาให้มากที่สุดอย่าไปอะไรที่มันเกินเลยเรารู้จัก
แน่นอน
พอรู้จักเกรงใจอย่าไปขอนู่นขอนี่
รู้จักประมาณตน
แม่น
รู้จักประมาณตนเนาะ
คือบ่าวเต้ยพลนี่อ้ายแจ๊บแม่นว่าเดะเงินบ่มีพอบาทนี่ยังได้กลับมาเข้าประเทศไทยก็ญ้อนว่าเจ้านายยกหูข้ามประเทศลาวเลยส่งมาประเทศไทยเจ้านายส่งเงินให้นี่แหละคือหัวใจ
นอนหน้า โอ้ย
ที่เราซื่อสัตย์กับเพิ่นเพิ่นก็ไว้ใจเรา
มือ มือใดก็แล้วแต่น้อง คนไทยนิสัยคนไทยนะ
อืม
มือใดก็แล้วแต่เฮาซื่อสัตย์ต่อเพิ่น
เราก็อยาก แม่นเราก็อยาก
เฮาตอบแทนบุญคุณเพิ่นนะเพิ่นจะเห็นเองบ่ต้องเรียกร้อง
ก็นั่นแหละเราเราอยากสื่อสารว่าคนลาวเราที่มาเฮ็ดงานในเมืองไทยก็สิ่งใดที่บ่เหมาะบ่ควรก็บ่อยากให้เว้าแล้วก็
เชื่ออ้าย
เบิ่งตัวเองนำว่าเราดีส่ำใดนะ
อืมแม่นแม่นความน้อง แม่น
บ่บ่แต่คนดีบ่ก็บ่ดีดอกแต่ว่าบ่แม่นสิอยากได้ค่าแรงเท่านั้นเท่านี้แบบ เพ้อเจ้อไปขนาดเจ้าของประเทศเจ้าของแผ่นดินเพิ่นคนไทยแท้ๆบางคนเพิ่นก็ว่าพี่ยัง
สามร้อยห้าสิบ
พี่ยังไม่ได้เลย
อ่า
เห็นไหม
เขาต้องคิดข้อนี้
แม่นคือคนเราน่ะ ต้องต้องประมาณตัวเองให้รู้จักตัวเองว่าเราเป็นใครมาจากไหน
แม่น
บ่แม่นว่าสิมาแล้วอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากแบบมีสิทธิ์เท่าเทียมเหมือนเจ้าของคนไทยเลยก็ จักสิว่าจะได้คือบางประเทศนั่นแหละ
อ่า
เดือดร้อนกันแม่นบ่อ้ายเนาะ
แม่นแต่อันนี้
สุดท้ายอยากให้อ้ายแจ๊บฝากฝาก
ฝากถึง เอฟ ซี เนาะ
เอฟ ซีแล้วก็เตือนแรงงานลาวเรา
แล้วก็แรงงานลาว โอเคเนาะกะ
บ่อยากรบกวนอ้ายหลายปานนี้นะ
กะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะอันเนี้ยเริ่มจากพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนว่า กะขอบคุณเนาะที่ support สนับสนุนเนาะบ่าวเต้ยพลและก็บ่าวแจ๊บเองแล้วก็เพื่อนๆในอ่า YouTube นำกันเนาะทุกคนเนาะขอฝากขอบคุณเลยก็ คำเตือนต่างๆเนาะที่มาถึงในช่องคอมเมนต์ต่างๆที่บอกกล่าวตักเตือนเนาะแรงงานลาวให้ทำตัวในนั้นแนวนี้ให้ปฏิบัติในนั้นนี่ก็น้อมขอบคุณจริงๆเนาะเนาะขอบคุณและก็สิเอาไปปฏิบัติและก็สิบอกกล่าวตักเตือนกันเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า อ่าให้คนเราจัดการกันเองนะเพราะว่าบางทีอย่าอย่าไปเหมือนเหมือนกับแรงงานเมียนมามันอาจจะมีผลกระทบแรงอันนี้ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณอีหลี
แม่นๆ
และก็ฝากถึงบัดทีนี้แรงงานลาวเฮาทุกคนเนาะที่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในประเทศไทยเนาะเฮาเนี่ย สำหรับบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บบอกเลยนะว่าเฮานี่เป็นประเทศที่ได้โอกาสมากที่สุดหลายๆกว่าประเทศนะเพียงแต่เฮาอย่าไปทำลายโอกาสของเราของเฮาเองเนาะ
แม่น
อย่าไปเฮ็ดให้เพิ่นปิดกั้นเหมือนกับชาติอื่นเนาะเพราะฉะนั้นเฮาได้รับความฮัก
เหมือนทำลายตัวเองในทางอ้อมนะ
แม่น เฮาได้รับความฮักความเมตตาจากพี่น้องคนไทยเพิ่น จงกอดสิ่งนั้นไว้อย่าเดินไปสู่จุดจุดหนึ่งที่วันหนึ่งเฮาอาจจะบ่ได้อยู่ณตรงนี้หรือถูกกีดกัน ถูกผลักดันออกแม้กระทั่งการคัดสรรหรือว่า คัดคนเข้ามาเฮ็ดในเหตุการณ์ในประเทศไทยให้เหลือน้อยที่สุดอย่าเดินไปถึงจุดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เว้าที่อยากเว้าอยากจมหยังหรืออยากอ่า มีชื่อเสียงอยากดังอยากมีแสงจะต้องเว้าในสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งความเป็นจริงที่ดีงามเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะเลือกทำในสิ่งที่ดีที่งามเนาะคิดดีทำดีได้ดีเนาะทุกคนเนาะอันนี้บ่าวจะขอฝากทุกคนไว้เนาะน้องทุกคนซ้ำนี่เนาะ
ส่ำนี้เนาะอ้ายเนาะ ก็เรื่องราวนี้เนาะพี่น้องฝากไว้ในหัวอกหัวใจของ เอฟ ซี แล้วก็คิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์พูดคุยบอกพวกเราสองคนเนาะพี่น้องก็ ถ้าคลิปนี้คนลาวมาเห็นก็พี่น้องก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่น้องก็นี่คือจากใจของพวกเราที่เป็นแรงงานคือกันนี่แหละใช้และอ่าเรือแรงทำมาหากินคือกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องคนลาวนำกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้พวกเราสองคนก็สิลาพี่ลาน้องเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับสำบายดีไอ้แจ๊บ
สวัสดีครับสบายดีเนาะสบายดีสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า